ก็ขอสวัสดีครับที่นี่ค่าตั๋ว for the ticket f e e to ลังก a w i 10ดอลลาร์ and to Langawi to the cable car for taxi is about 15ดอลลาร์15ดอลลาร์ครับ and you can see a lot of uh, there are many tour here it, it around 40ร์ตี้ดอลล่า per one day one day trip ก็นี่ครับทิกเก็ตฟีจะให้ดูทิกเก็ตฟีนิดนึงถ่ายรูปหน่อยนึงเดียวไมนี่ไมนี่ไมนี่ทัวร์เอเจนซี่ก็เรียบร้อยแล้วครับผมผมได้พาสปอร์ตผมมาแล้วครับนี่เขาจะมีหนังสือเดินทางปั๊มอะไรให้เรียบร้อยโอลี่อ่า 10ดอลลาร์นี่ครับท่าเรือเฟอร์รี่ทิเก็ตฟรีแลกเงินเลยไหมโอเคครับ This is for the ticket thanks for watching the boat they also have uh the boat only three three round how can I say the three round First in the morning, afternoon and the evening. Thanks for watching.